สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการ ดูดสีจากภาพนะครับภาพ bitmap สมมติว่าเราจะต้องการดูดสีจากตัวภาพ bitmap นี้มานะครับ เราก็วาดตัว สิ่งที่เราต้องการลงสีไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ eyedropper นะครับ เราคลิกที่ตัวนี้นะครับมันจะถูกดูดออกไปสิ่งที่ถูกดูดจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราดูดสีม่วงนี้มานะครับแล้วก็มาเติมโดยการกดชิปค้างไว้นะครับเราก็จะดูดตัวสีมาเติมนะครับ สลับกับการกดชิปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนี่ก็คือจะดูดปุ๊บลงเลยไม่ต้องกดชิปนะครับแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่า เป็นเวอร์ชัน14เขาก็ต้องกดนะครับ ทีนี้เรามาดูสีที่เราดูดมานะครับอย่างเช่น ตัวสีนี้ด้านนี้อ่อนสีด้านนี้นะเข้มกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการแต่งสีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีที่เราดูดมา2สีนะครับ ทีนี้เราต้องการให้สีด้านนี้ อ่อนลงนะครับให้เรากด ตรง ปุ่ม Ctrl นะครับก่อนที่จะเติมสีอย่างเช่นตัวนี้นี่สมมติว่าเราเติมสีขาวเรากดมันจะเป็นกลายเป็นสีขาวนะครับ แล้วทีนี้เราเห็น สีส้มแต่เราต้องการความเข้มมากขึ้นนะครับให้เรากด Ctrl กลางไว้นะครับจากนั้นเรามาคลิกที่ Black นะครับ เป็นการเติมสีเข้าไป กด1ครั้งเป็นการเติมสี1 step นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนดูทีนะครับ อันนี้ผมจะซ้อนกันถ้าสีเดียวกันนี่มันจะซ้อนกันแล้วมันจะมองไม่เห็นความแตกต่าง พอเรามาแตะที่ตรงตัวที่ต้องการลงนะครับจากนั้นกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็มากด สีดำนะครับเป็นการเพิ่มสีดำเข้าไป ในสีส้มนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราต้องการให้มันอ่อนลงเราเติมสีขาวเข้าไปนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วกดคลิกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการเติมสีขาว10% เข้าไปที่ตัว สีที่เราจับ1 2 3 4เราก็จะได้ step ของสีที่อ่อนลงไปในโทนเดียวกันนะครับ นี้หรือว่าเราจะใช้วิธีผสมสีก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นสีส้มเราผสมสีเงินเข้าไป 10% นะครับ คลิกอย่าลืมคลิก Ctrl วางค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับน้ำเงินจะถูกเติมเข้าไป แล้วผมจะใช้ตัวสีส้มนี่ เติมสีแดงเข้าไปเห็นไหมครับ โทนสีก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราจะสามารถสร้างโทนสีได้แบบไม่จำกัดนะครับ อย่างเช่นการลงสีถ้าเราลงเป็นแบบนี้ไล่โทนเป็นแบบ Fountain Fill นะครับ แล้วเรา จับที่ตรงที่ต้องการลงสีนะครับแล้วเราก็ลงสีเข้าไปส่วนตรงนี้เรา จับที่ตรงนี้พอมันมีขึ้นกรอบสีตรงนี้แสดงว่าเราลงตรงนี้เราใช้วิธีกดสีแดงเข้าไป นะครับ ตัวนี้เรากดสีไปออกส้มๆนะครับจะเป็นการไล่สีระหว่าง2ตัวนี้ ทีนี้เรารู้สึกว่าสีแดงอันนี้มันจะแบบเข้มข้นไปหน่อยเราอาจจะลดสีมันลงเลยเราแตะที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นผมกด Ctrl กลางไว้นะครับแล้วเติมสีขาวเข้าไป เห็นไหมครับกดหนึ่งครั้งเติมขึ้น1 step นะครับเราก็จะผสมสีได้เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับถ้าว่าเราจะมีอิสระในการลงสีนะครับอย่างเช่นตัวสี ทีนี้เราอาจจะชอบตัวสีเขียวเราก็ ดูดสีเขียวมา ดูดสีอะไรได้มามันจะโผล่ที่ตรงนี้นะครับมีบอกรหัสสีเรียบร้อย ดูดมา กดชิปเติมเข้าไป จากนั้น เราจะมาเติม นะครับ เอาลายออก คลิกขวาเอาลายออก แล้วตรงนี้เราจะเติมขึ้นสีดำ กด2ทีนะครับโดยการกด Ctrl ทิ้งไว้1 2 1 2 3 4นะครับ1 2 1 2 3 4เห็นไหมครับเราก็จะได้โทนสีมิติที่แตกต่างกันนะครับโดยการเพิ่ม step ของสีดำเข้าไปส่วนตรงนี้เป็นเพิ่ม step ของสีขาวเข้าไป ทีนี้เราต้องการเก็บเอาไว้ใช้นะครับให้เราเปิด Windows นะครับ Docker นะครับ แล้วก็ Color นะครับ จากนั้นเราจะเห็นตัว แถบของ Color ขึ้นมานะครับผมต้องการดูดสีนี้เก็บไว้ใช้นะครับ ผมกด eyedropper ดูสีมันจะมาแตะมันจะมาเกิดที่ตรงนี้กดค้างไว้ลากมาปล่อยที่ palette สี เห็นไหมครับมันจะเป็นสีตรงนี้เข้ามา ดูดมาอยู่นี้แล้วกดค้างไว้ลากมาลง แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่อย่างเวอร์ชัน7เวอร์ชัน6นี่เวอร์ชัน17 16นี่เขาจะมีแถบ palette ของอยู่ตัว document นะครับ ไม่ต้องดูดแต่ว่าเป็นเราอยากดูดเก็บไว้ก็ได้ ครับผมดูดสี step ของสีเขียว เก็บไว้ใช้งานตามนี้นะครับทีนี้ ถึงขั้นตอนใช้งานเราก็สะดวกนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ที่ palette สีตรงนี้นะครับ เราแค่ จับวัตถุที่ต้องการลงสีขึ้นมา จากนั้นลงสี แล้วลากเป็น Flatten Fill กดตรงนี้ให้สีอ่อนเห็นไหมครับ เราก็ได้ step ของสี ไล่โทนก็ได้ ลากมาปล่อย ตัววัตถุของเราก็จะได้สีซึ่งมีการไล่มิติ ของสีจากเข้มไปหาอ่อนนะครับถ้าเราจะมองให้เห็น เด่นชัดเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ เรเดียนนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้มิติของสีที่ ที่ดูเป็น ทรงกลมนะครับ แต่นี่เราคิดว่าเอ๊ะตรงนี้มันรู้สึกจะมืดไปนิดนึงนะครับ เราก็ใช้วิธีเพิ่มนะครับ โดยเราแตะจุดที่เราต้องการเพิ่ม กด Ctrl ค้างไว้บวกสีขาวเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะมีมิติของแสงค่อนข้างเนียนขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะแต่งสีแต่ง อะไรเราสามารถใช้ปุ่มร่วมกับ Ctrl ได้เลยนะครับ ลองทำกันดูครับ